ผมมีหลักเกณฑ์ง่ายๆ สี่ ข้อด้วยกันสำหรับคนที่อยากออมเงินอยากลงทุนนะครับ ข้อที่หนึ่งคือเริ่มต้นฝึกออมเงินก่อน เพราะความยากที่สุดของการลงทุนคือไม่มีทุนถูกต้องไหมดังนั้นต้องฝึกออมเงินก่อน ออมเงินถึงขนาดไหน ลองฝึกออมเงินทุกเดือนจนกระทั่งมีเงินสะสมพอ เท่ากับเงินเดือน หก เดือน ถ้าเรามีเงินเก็บ ฝากประจำไว้เท่ากับเงินเดือน หก เดือนเนี่ยแสดงว่าเรามีวินัยพอที่จะไม่หยิบเงินเหล่านั้นเนี่ยไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโอเค การออมผ่านและข้อหนึ่ง ข้อสองนะครับ ลงทุนอะไรดีที่สุด การลงทุนที่ดีที่สุดนะฟังชัดๆนะครับ คือการลงทุนที่เรามีความรู้ มีความรู้ขนาดไหน มีความรู้ขนาดข้อที่สาม คือต้องรักษาเงินต้นไว้ได้ ถ้าใครก็ตามลงทุนแล้วเหมือนเล่นหวย ลงทุนแล้วเหมือนเล่นโป๊กเกอร์ลงทุนแล้วเหมือนเสี่ยงดวงเอา ไม่รู้ว่าเงินมาจากตรงไหน ไม่รู้ว่าเงินจะได้กลับมาจริงไหม ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องลงทุนครับ ฝากประจำอย่างเดียว ไม่แนะนำให้ลงทุนอะไรเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่มีความรู้ หมายความว่าตอนเข้าซื้อก็ไม่รู้จังหวะเข้าซื้อ ตอนขายออกก็ไม่รู้จังหวะขายออก ดังนั้นคนที่ลงทุนแบบนี้มีแต่เจ๊ง เจ๊ง แล้วก็เจ๊งเท่านั้น ข้อสี่นะครับ คือการลงทุนควรจะต้องหาความรู้เพิ่มตลอดเวลา ความรู้วันนี้กับความรู้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วใช้ในการลงทุนได้ไม่เหมือนกันนะ ผมยกตัวอย่างนะครับ เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ผมลงทุนกับธุรกิจที่เกี่ยวกับ Finance แต่พอมาถึงยุคนี้ผมลงทุนกับของกินของใช้ กับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับปัจจัยสี่ สังเกตเห็นไหมว่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้วกับ สิบ ปีผ่านไปผมลงทุนไม่เหมือนกัน เพราะความรู้กับความเข้าใจอ่ะ พอมันเปลี่ยนไปสถานการณ์รอบโลกมันเปลี่ยนไปทุกอย่างเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การลงทุนเปลี่ยนไปด้วย และผลตอบแทนก็เปลี่ยนไปด้วยนะทุกคนอ่ะ